สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม SonicWall NetExtender นะครับ เพื่อเข้าใช้งาน VPN ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ เริ่มต้นด้วยการเข้าสู่เว็บไซต์สำนักหอสมุดก่อนนะครับสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับที่ www.lib.cmru.ac.th นะครับ จากนั้นให้ไปเลือกที่บริการ VPN นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ ภายในหน้าบริการ VPN นะครับ จะเป็นคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ให้ผู้ใช้บริการอ่านเพื่อทำความเข้าใจก่อนนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีลิงก์สำหรับดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรม NetExtender Client นะครับ ให้คลิกแล้วก็บันทึกเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ดาวน์โหลดแป๊บเดียวนะครับ จากนั้นเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับทำการ install ตามกันไปได้เลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ install ครับ จากนั้นสั่งรันเลยนะครับ โอเคครับตรงเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตรงเซิร์ฟเวอร์ให้ใส่เป็น ssl vpn.cmru.ac.th นะครับ username นะครับสำหรับนักศึกษานะครับ ให้ใช้เป็นรหัสนักศึกษานะครับ password ให้เป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ เหมือนกับ user ที่ใช้ Wi-Fi นะครับผม ส่วนอาจารย์และบุคลากรก็เหมือนกันนะครับ ให้ใส่เป็นรหัสบัตรประชาชนนะครับ รหัสผ่านเป็นวันเดือนปีเกิดเหมือนกันนะครับ รูปแบบของ password นะครับ ให้ใส่เป็นวันที่ slash เดือนแล้วก็ slash ปี ปีเป็นปีพศนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกรอกไปนะครับ อันนี้เป็น user สำหรับทดสอบนะครับ ตัวโดเมนให้ใส่เป็น radius นะครับ .cmru.ac.th นะครับ แล้วก็ทำการ connect ได้เลยครับผม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถใช้เครือข่าย VPN ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อเข้ากับระบบเครือข่าย VPN ของ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเข้าไปสืบค้นฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับของมหาวิทยาลัยได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่าง นะครับ เข้ามาที่ เว็บไซต์หอสมุดนะครับ เสร็จแล้วไปเลือกที่ทรัพยากรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เลือกฐานข้อมูลออนไลน์ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขอยกตัวอย่างตัว EBSCO ebook แล้วกันนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะมีข้อความ ต้อนรับขึ้นมานะครับ เป็นชื่อของมหาวิทยาลัยของเรานะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าหากว่าใช้งาน VPN เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการ disconnect ก่อนนะครับ ก่อนที่จะปิดเครื่องนะครับ ก็มาที่โปรแกรมนะครับ แล้วก็ ปุ่ม disconnect นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะขอจบการแนะนำ การติดตั้งและการใช้งานโปรแกรม NetExtender Client นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ หากว่ามีปัญหา ในการติดตั้งหรือการใช้งานนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0966811163 นะครับ หรือส่งข้อความมาที่ส่งข้อความจากเว็บไซต์นะครับสำนักหอสมุดได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ